สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้ทางเราก็จะขอนำเสนอการใช้งาน และก็การจัดการรายชื่อนะครับในเบอร์โทรศัพท์ การสร้างกลุ่มต่างๆนะครับ รวมทั้ง ใช้ ตัวเพิ่มรายชื่อลงในบัญชีดำด้วยนะครับ จะเป็นยังไงอย่างไรนะครับ ก็ มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ ตอนนี้เรา จะมาดูในเรื่องของการจัดการรายชื่อนะครับ ก็จิ้มไปที่ไอคอนโทรศัพท์นะครับ มาที่รายชื่อ นะครับ คลิกที่ จุดไข่ปลา3อันเนี่ยนะฮะ เพิ่มเติม นะครับ มาที่แสดงผลรายการโปรดนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะแสดงรายชื่อทั้งหมดนะครับ รายชื่อทั้งหมดนี่ก็คือรวมทั้งในซิมนะฮะ รวมทั้งในบัญชีเมลทุกอันนะครับ ในซิมมี 13 รายชื่อ ในอีเมลมี 6 รายชื่อ รายชื่อทั้งหมดเนี่ยก็จะสามารถที่จะ แสดงใน list นี้ทั้งหมดนะครับ จะเห็นได้ว่าไอ้ตรงเครื่องหมายตรงนี้นะฮะทางขวามือเนี่ย ตรงนี้นะครับ จะเป็นซิมนะฮะ จะเป็นรูปซิมอยู่ นะครับ ส่วนที่ด้านขวามือขาวๆนี่ก็คือไม่ได้เป็นรายชื่อที่มาจากซิมนะครับ โอเค นะครับ หรือว่าเราต้องการจะให้รายชื่อโชว์เฉพาะในเครื่องนะครับ แสดงรายชื่อในซิมนี่คือแสดงนะครับ แสดงรายชื่อทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด40นะครับ40รายชื่อนะฮะ40รายชื่อ คราวนี้เรามาดูว่าโอเคใน Gmail นี่มีทั้งหมด7รายชื่อนะครับ เราลองคลิก เราต้องการที่จะไปจัดการรายชื่อเฉพาะของ Gmail นะครับ ก็สามารถทำได้ ก็มาที่ Mail นะครับ มาที่ Contact กดที่แถบข้างบนนะฮะด้านซ้ายมือบน 3 ขีด เลือกมาที่ Contact รายชื่อติดต่อตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป ก็จะมีรายชื่อทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 รายชื่อจะอยู่ในนี้นะฮะ ก็จะเป็นรายชื่อเดียวกันกับใน list รายชื่อของตัวนี้นะครับ ขออภัยนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น list รายชื่อเดียวกัน <coughs> ถัดมา ตอนนี้จัดการรายชื่อติดต่อก็คงจะทราบแล้วนะครับ ก็จะมีเมนูคัดลอกรายชื่อนะครับ รวมรายชื่อที่ซ้ำกันนะ ลบรายชื่อที่ไม่สมบูรณ์นะครับ ลบรายชื่อเป็นชุด แล้วก็สร้าง index มันมีอีกอันหนึ่งนะครับที่เราควรจะใช้ก็คือกลุ่มนะฮะ สมมุติว่าเรามีรายชื่อ ถ้าเป็นรายชื่อเราต้องการจะเก็บรายชื่อที่อยู่ในบริษัทเดียวกันนะครับ เราก็สามารถตั้งชื่อบริษัทขึ้นมาได้อย่างเนี้ย ผมมีรายชื่ออยู่ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราก็สร้างบริษัทขึ้นมาแล้วเราก็เพิ่มรายชื่อเข้าไป สามารถเพิ่มได้นะครับ หรือจะเป็นครอบครัวเป็นเพื่อนนะครับ อะไรต่างๆ เราเป็นชื่อโรงเรียนชื่อครูของลูกๆนะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มขึ้นมาได้นะครับ ก็เราสร้างตรงนี้นะครับ สร้างกลุ่มก็จะเลือกก่อนว่าเราจะสร้างกลุ่มในอีเมลในโทรศัพท์ในบัญชี Google อะไรสมมติว่าผมต้องสร้างเก็บไว้ที่เมล แล้วสร้างกลุ่มก็เป็นว่าชื่อครูนะครับ ชื่อครู เราก็สามารถที่จะเพิ่มสมาชิกได้แล้วก็ถ้ามีคู่ชื่อครูอยู่ในนี้เราก็ใส่ชื่อครูเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นกลุ่มครูขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ การใช้งานกลุ่ม แล้วเราก็สามารถที่จะนำรายชื่อที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ไปใส่ที่กลุ่มได้นะครับ เราก็เลือกกลุ่ม แล้วก็ติ๊กเข้าไปนี่นะครับ แต่ว่าผมไม่ใช้ ถัดมาอีกอันหนึ่งนะครับ รายชื่อพวกนี้นะครับ เราสามารถที่จะ สร้างเป็นบัญชีดำได้นะครับ บัญชีดำเนี่ยหมายถึงอะไรนะฮะ บัญชีดำเนี่ยหมายถึงเดี๋ยวผมทำให้ดูก่อนนะครับมาคลิกที่ เพิ่มเติมนะครับตรงนี้ นะครับ ตรงนี้เป็นบัญชีดำผมลบออกไปเอาใหม่ผมสร้างใหม่ ตรงนี้นะครับ เพิ่มในบัญชีดำ คนคนนี้เนี่ยคือตัวผมเองเนี่ยผมทำให้ดู เพิ่มในบัญชีดำแล้วคราวนี้เราจะเพิ่มเพื่ออะไร การเพิ่มในบัญชีดำเนี่ยหมายความว่าถ้าคนคนนี้โทรเข้าเครื่องนี้ เขาจะโทรมาแล้วจะเป็นสัญญาณสายไม่ว่างนะครับ แต่ถ้าเราเป็นคนโทรไปหาเขา สามารถใช้งานได้ปกติสามารถโทรได้ปกติ ประมาณนี้นะครับบัญชีดำก็จะมีประโยชน์ ที่เราต้องการที่จะ บล็อกคนหรือต้องการที่จะ ไม่อยากให้เขาติดต่อเราได้เราก็จะ มาที่เพิ่มเติมนะครับ เพิ่มในบัญชีดำตรงนี้อันนี้เราเพิ่มไปแล้วนะครับ โอเค สำหรับรายชื่อก็วิธีการใช้รายชื่อก็จะ ไม่ยุ่งยากนะครับแต่ว่าถ้าเราจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยมันก็จะค่อนข้างมีประโยชน์แล้วก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้า ทุกท่านเห็นว่าพอเป็นประโยชน์บ้างก็กรุณาช่วยกด Subscribe นะครับ หรือจะกดติดตามหรือจะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม